แนะนำเหรียญดี สุดยอดพระเถราจารย์ ยุคปี สองพันห้าร้อย เหรียญกระไหล่ทองพร้อมโบแจกกรรมการ หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต อุโบสถ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่คำมี ท่านได้ทำพิธีพุทธาภิเษก โดยมีพระเกจิอาจารย์แถวหน้าของจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมพุทธาภิเษกอย่างพร้อมเพรียง อาทิเช่นหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนู หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน หลวงพ่อสุดวัดปฐมพาณิชย์ หลวงพ่อเจ้ย วัดห้วยมะกะทัน หลวงพ่อแอวัดห้วยประดู่จังหวัดสระบุรี หลวงพ่อสำลีวัดซับบอน จังหวัดสระบุรี วัตถุมงคลรุ่นนี้ยังพบเจอให้ศึกษาและสะสมไม่ยากนัก หลวงปู่คำมีท่านบอกกับลูกศิษย์ว่าเด่นทางด้านโชคลาภและป้องกันพยันตราย โดยด้านหลังบรรจุพระคาถาโชคลาภไว้ อุอะมูมะมูระมะมามา มะมามา ของดีราคาเบาอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่คำมี พุทธสาโร วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี มีเรื่องเล่าถึงอภินิหารของพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่มาร่วมงานในครั้งนี้ คุณลุงแป๊ะอะ ลูกศิษย์หลวงปู่คำมีซึ่งบ้านอยู่ใกล้วัด ได้รับมอบหมายให้ไปรับหลวงปู่สำลีวัดซับบอน จังหวัดสระบุรี มาร่วมพิธีพุทธาภิเษก ในวันงาน คุณลุงแป๊ะอะได้ไปรับหลวงปู่สำลีวัดซับบอนมาตั้งแต่เช้า และมาถึงก่อนกำหนดเวลาหลายชั่วโมง คุณลุงแป๊ะอะก็เลยนิมนต์หลวงปู่สำลีวัดซับบอนมาพักที่บ้านของตัวเอง ขณะที่ท่านนำหลวงพ่อสำลีมาที่บ้าน ปรากฏว่าประตูบ้านของท่านล็อก เพราะว่าลูกและเมียของคุณลุงแป๊ะอะเนี่ยได้เข้าไปช่วยงานที่วัด ท่านเห็นประตูบ้านล็อก ท่านก็เลยเดินมันกราบนมัสการหลวงปู่สำลีว่าหลวงปู่รอก่อน เดี๋ยวก็ผม จะไปเอากุญแจบ้านมาเปิดให้หลวงปู่ได้เข้าไปนั่งพักรอ หลวงปู่สำลีท่าน มองคุณลุงแป๊ะอะยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็เดินไปที่ประตูบ้านของคุณลุงแป๊ะอะ คุณลุงแป๊ะอะเกิดความสงสัยจึงเดินตาม หลวงปู่สำลีวัดซับบอนไป ด้านหลัง ก็เลยเห็น หลวงปู่สำลี ท่านเอื้อมมือไปที่ลูกกุญแจ ที่ ล็อกประตูไว้ เสร็จแล้วหลวงปู่สำลีท่านก็หันมามอง คุณลุงแป๊ะอะ เฉยๆ คุณลุงแป๊ะอะเกิดความสงสัยก็เลยเดินไปที่ประตูบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เกิดเหตุ อัศจรรย์ขึ้น ประตูที่ครั้งแรก คุณลุงแป๊ะอะ มองดูว่า มีการล็อกอยู่เนี่ยปรากฏว่าครั้งนี้เหมือนลูกกุญแจเนี่ยได้คล้อง ไว้เฉยๆ คุณลุงแป๊ะอะ ก็เลยเปิดบ้าน นิมนต์หลวงปู่สำลีท่านเข้าไปนั่งพักผ่อน ก่อนที่จะนิมนต์ไปร่วมในงานพุทธาภิเษกต่อไป เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความแปลกใจ และสงสัยแก่คุณลุงแป๊ะอะเป็นอย่างมากเพราะว่า ครั้งแรกดูว่าประตูถูกล็อกด้วยลูกกุญแจ แต่ เมื่อมา ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หลวงปู่สำลีท่านเอื้อมมือไปแตะลูกกุญแจ ปรากฏว่าลูกกุญแจไม่ได้ถูกล็อก จนเหตุการณ์ผ่านไปหลายวันคุณลุงแป๊ะอะจึงนึกขึ้นมาได้ ก็เลยเรียกเมียและลูกมาสอบถามว่า วันที่ไปช่วยงานหลวงปู่นะ ได้ล็อกบ้านไว้หรือเปล่า ทั้งเมียและลูกยืนยันตรงกัน ว่าวันนั้นก่อนจะออกไปช่วยงานในวัดเนี่ยได้ล็อกบ้านเรียบร้อย คุณลุงแป๊ะอะถึงกับยกมือท่วมหัวกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ